ก็ในเรื่องของ QE3 เนี่ยนะคะก่อนอื่นเราต้องพยายามทำความเข้าใจก่อนว่า วัตถุประสงค์ของเขาคืออะไรนะคะวัตถุประสงค์ที่การทำ QE3 โดยที่ไม่มีเม็ดเงินในการกำหนดว่าจะทำหมดเขตเมื่อไหร่เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเป็นครั้งแรกจริงๆที่เขาผูกตัว QE กับเรื่องของอัตราการว่างงานทีนี้ถามว่ามันดีหรือมันไม่ดีมันความดีหรือไม่ดีส่วนใหญ่จะอยู่ที่ว่าเราเข้าใจ mechanism ของมันขนาดไหนนะคะตอนณวันนี้เนี่ยคนยังไม่ค่อยแน่ใจว่าตัว QE3 เนี่ยมันจะส่งผลไปเรื่องของการว่างงานอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปริมาณสภาพคล่องที่มันไหลเข้ามาในระบบเนี่ยถ้าพูดถึงเศรษฐกิจสหรัฐก่อนนะคะก็จะส่งผลทำให้ตัวตลาดหุ้นและตลาดเงินของเขาเนี่ยค่อนข้างบูมขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นก็คือคนกลุ่มบนที่มีทรัพย์สินอยู่ในตลาดเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่ได้ประโยชน์เพราะว่ามีกำลังซื้อตัว asset ของเขามีมูลค่ามากเพิ่มขึ้น ในขณะที่ อีกด้านหนึ่งก็คือว่าการที่มีสภาพคล่องพวกนี้มากขึ้นเนี่ยมันทำให้ราคาของสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยสูงขึ้น มันทำให้คนที่มีรายได้ต่ำเนี่ยกลายเป็นว่า ภาระที่เขาต้องรับเป็นสัดส่วนต่อรายได้ของเขาที่อยู่ในสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยสูงกว่าคนรายได้สูงฉะนั้นเขาจะมีภาระทางด้านการใช้จ่ายที่มากเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็คือว่าใน immediately แล้วเนี่ยคนรายได้ต่ำเนี่ยจะโดนได้รับผลกระทบกระเทือนในเชิงลบมากกว่าคนที่มีรายได้ทางด้านบนของ QE3 คราวนี้ถ้าออกมานอกประเทศว่า สภาพคล่องที่มันฉีดออกมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นจากยุโรปและทางสหรัฐเนี่ยมันไหลเข้ามาในตลาด emerging market ส่งผลกดดันให้ตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าเงินไม่ว่าเป็นเรื่องของตลาดทุนหรือมีbubble เกิดขึ้นในที่ต่างๆ ก็ฮ่องกงที่ออกมา complain ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือว่าเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ ไม่ได้เป็นหนึ่งในวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการที่จะ manipulate เงินดอลลาร์ แต่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของimpact ที่มันเขาทราบอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น มันก็จะมีอานิสงส์ช่วยในเรื่องของการส่งออกของสหรัฐนิดหน่อยค่ะ